สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และเราก็ได้มาเล่นเกม Payday 2 ครับ จะเป็นยังไงจะปล้นธนาคารได้เงินขนาดไหน ไปดูเลยครับ <laughs> Payday 2 กูปล้นบ้านนี่ปล้นอะไรมันจะเดินไปไหน โอ้ยปล้นธนาคารโอเค เสียงหายไปหมดไอ้สัตว์เกมไม่มีเสียงอีก หนีตำรวจให้ทัน ก่อนที่จะโดนยิง กดตัว R restart โอเคหนี ไม่โอ้ย ทำไม หลบหลบหลบ ว่าไปกูจะ ทำไมกูต้องเดินอย่างซัดก่อน ขวาขึ้น กูอยู่ข้างหลังกำแพงกันนะ หลบหลบ ไม่โอ้ยมึงมีการลื่นเหรอ หลบแล้วหลบมาทำไงดี ออกไปทางไหน หยุดยิงดิ หยุดยิงดิมึงกระสุนหมดยัง กระสุนหมดยังวะ ออกไปข้างๆ แม่งยังยิงกูอยู่เลยครับไอ้สัตว์ ว้าว โมโหยังไงวะ เฮ้ย อย่า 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 บอกว่าเกมมีแค่เนี้ย มึงหยุดยิงดิมึงหยุดยิงแล้วกูจะไปอย่า อย่า ยิงเหมือนเยี่ยวอย่าอย่าอย่ามึงอย่านะมึง อย่านะมึงอย่า อย่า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  อย่า อย่า กูซื้อ Payday มาเล่นไหมเป็นเกมนี้วะ โดนแยะ นี่ Payday มั้ยเนี่ย หลบหลังหลบหลังนั้นอ่ะหลบแล้วไม่มีใครยิงได้ ลง ไม่โดน โดน ไม่โดน โดน ลูกจัด จะไปไงวะเนี่ย ไงจะไปไงจะ อ่ะ จะไปไงจะไปไงจะไปไงจะ ไปไงเนี่ยอย่า ไม่มีทางออกอื่นเลยเหรอวะ ฮัลโหล ทางออกมีไหม เอ้ย อ้าว เฮ้ย ต้องทำไงครับถึงจะผ่านเกมนี้ได้ เริ่มเนี้ย Payday 2เนี่ยมันต้องมี4คนเหรอไม่มีคนเดียว แล้ว contra มาเกี่ยวเฮียอะไรเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นนะกู อย่ามึงยุ่งกูได้ปะ อย่าอย่าอ้าว ไม่ผ่านไง ฮะ ไม่หยุดจริงกูจะผ่านไง ฮะฮะฮะอ้าวกูอยู่หลังกำแพงอย่าง นั่นนะครับทุกคนก็คือ Payday 2 ครับกูไม่เข้าใจว่า contra มาจากไหนนะ